สวัสดีครับคุณม่อน
ค่ะตลาดหุ้นขึ้นมาสุดๆเลยอ่ะห้าสิบแปดจุดอ่ะเกือบหกสิบจุดเลยวันนี้เขียวปิดเขียวปีเลยอ่ะ
อ่า ดีดีใช่ไหม
ดีดีจานดาวมันดีอย่างดาวมัน ดาวอะไรทับทับทับอะไรสักอย่าง
ก็ คืออย่างนี้ วันนี้ก็คือดาวจันทร์เข้าราศีเกิดเป็นตัวเองราศีกรกฎ
ค่ะพี่
เอ่อมันเป็นเกษตรก็ทางดาวว่าเข้มแข็งขึ้นแต่นี้มันจะอยู่ในราศีของตัวเองละสองวันก็คือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืม อืม
อ่า แล้วมันก็จะเปลี่ยนราศีมันเข้าราศีสิงห์
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็คือว่ามันก็อาจจะเขียวขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งวางใจไปเพราะต่างประเทศเนี่ย
อืม
มันก็ยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ
เรื่องเหตุเหตุด้านการเมืองนะ
อืมอืม
อ่า
ค่ะพี่
ก็ต้องพึงระวังนิดนึง อย่าไว้ใจ
อืม ค่ะ ก็หมาย
นะฮะ
หมายความว่าดาวในส่วนของทางด้านดาวดาวเกี่ยวกับเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ดาวศุกร์มันก็ เดินก็เดี๋ยวก็ไปเจอจุดเสี่ยงอีกแล้ว ดาวศุกร์ก็คือการเงินและ
อ๋อ
หุ้นส่วน
อ๋อฮะ
เออมันก็ต้องพึงระวังนิดนึง
อ๋อ
เพราะตอนนี้เพราะว่าไอ้เรื่องของนี่ก็คือดาวพุธมันก็ยังเดิน ยังวิปริตอยู่
ค่ะพี่
และดาวพฤหัสก็ยังเสื่อมอยู่มันก็ยังยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเสาร์ก็ยัง ยังไม่เดินยังเดินไม่ปกติอยู่ด้วย
ค่ะ
เออฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ช่วงนี้ตลาดหุ้นขึ้นมาแบบนี้ จะส่งสัญญาณที่ดีเนี่ยไม่ใช่ ก็ต้องพึงระวังไว้บ้างเพราะว่าการขึ้นลงเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้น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 เดือนมาแล้วว่ามันจะผันผวน
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นลงเนี่ยไม่ปกติ
อืมบางวันก็ขึ้นบางวันก็ลงอืม
เออ ใช่
ค่ะได้
ถ้ามันขึ้นไม่ปกติก็ต้องระวังนิดนึง
ค่ะค่ะได้ค่ะเอ๊ะเห็นพี่บอกว่าคนราศีกันจะรวยไม่รู้เรื่องเหรอ
เออราศีกันน่ะโอเคเพราะราศีกันเนี่ย ลาราหูเนี่ย
อืม
กับดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ในเรือนการเงิน ก็จะได้เงินก้อนใหญ่
ค่ะ อืม
แล้วก็ในนี้ดาวจันทร์ก็เข้าราศีโชคลาภมันก็จะได้ลาภ
ค่ะพี่อืม
วันสองวันนี้จะได้ลาภ
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
อืมได้ได้คนคบหาทกเช็คเพื่อนฝูงใครราศีกันนะ
ครับ
เช็คเช็คกันหน่อยว่าใครเป็นราศีกันนะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะพี่หนึ่งวันนี้ก็เห็นตลาดมันสวยเนาะแต่ต้องระวังกันนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม ได้ครับ
อ๋อได้ได้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก็สั้นๆ